ความเป็นเหมือนร้านอาหารไทยที่อยู่ไทยหรือเปล่าอ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราทำเผ็ดเท่าคนไทยที่ประเทศไทยนะ อันตรายค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามีปัญหา
สถานที่เที่ยวที่นี่แนะนำจริงๆมีไหม ไม่น่าเชื่อสวัสดีครับผมฮานาจุนจุเรฮานาจุไดสมิยศนะครับและวันนี้นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับคุณชิริ
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดร้านอาหารไทยด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นกี่ปีแล้วหรอครับ
อืม ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีถ้าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นยี่สิบห้าปีที่ปีแล้ว
อืม
แสดงว่ามีสามีของญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทำไมเปิดร้านอาหารไทยที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น
ก็เป็นคนชอบค้าขาย
อืม
เคยเปิดร้านอาหารที่ประเทศไทย
โอ้เหรอ
พ่อแม่ก็ขายอาหารมาก่อน
อืมอืมคุณแม่คุณพ่อก็กำลังอยู่ที่ร้านอาหารในประเทศไทยใช่ไหมครับ
อืม อืม สมัยก่อนนะสมัยเด็ก
อืม ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ทำแล้วอ่าไม่ทำแล้ว
ๆไม่ค่อยทำแล้ว แก่แล้ว อยู่บ้าน อยู่บ้าน
ไม่ทำกันแล้ว
ลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยง <laughs>
โอ้ทำไมถึงที่นี่ถึงนาริตะ
ก็แต่งงานกับคนญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ก็อยากเปิดร้านอาหารไทยอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราคนไทยใช่ไหม
อืม
ขายอาหารญี่ปุ่นคงไม่มีใครกินใช่ป่ะ เออต้องขายอาหารไทย
เหรอเหรอ อ๋อครับ
อืม
ช่วงนี้คนญี่ปุ่นเริ่มสนใจประเทศไทยแล้ว
อืม
แต่คิดว่ายี่สิบห้าปีที่แล้วน่าจะคนคนญี่ปุ่นที่สนใจประเทศไทยน้อยมากใช่ไหมครับ
ใช่
ขายดีไหม
ยี่สิบห้าปีแล้วขายดีนะ
ทำไมครับ
ก็
คนคนญี่ปุ่นที่สนใจประเทศไทยน้อยแต่ขายดี
ก็เป็นอาหารไทยไงที่แบบว่า อร่อยมั้ง สมัยก่อนขายดีได้ราคา
อืม แล้วแล้วจนนี้ลูกค้าเยอะขึ้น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 ใช่ไหมครับ
ก็เริ่มเริ่มจะเยอะขึ้น
โอ
แต่ก็ยัง้ไม่เยอะมาก
มีเงินเยอะด้วย
ใครมีเงินเยอะ
<laughs> แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนญี่ปุ่นเยอะ
เป็นคนญี่ปุ่น
แล้วก็ต่างชาตินามฝรั่ง
ฝรั่ง อืมอืมอืม
อืม
รู้สึกแปลกนะถ้าคนฝรั่ง
ใช่
ที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
กินอาหารไทย
แล้วกินอาหารไทย
คนฝรั่งชอบอาหารไทยนะคะ
จริงๆแล้วผมไปประเทศญี่ประเทศไทย
อืม
พี่แรกท้องเสีย
ริมถนน
กินเผ็ดเผ็ดเยอะ
เผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ครับ คือท้องเสีย คือสงสัยว่า ลูกค้าคนญี่ปุ่น กินเผ็ดได้
ถ้าเผ็ดเขาจะบอกว่าต้องการเผ็ดเผ็ด
อืมอืม
ถ้าเกิดไม่เผ็ดเราก็จะทำแบบ ธรรมดา
อืมอืม
รสชาติปานกลาง
ความเผ็ด ความเผ็ด เหมือนร้านอาหารไทยที่อยู่ไทย หรือเปล่าหรือว่าน้อยลง
น้อยลงความเผ็ดต้องน้อยลง
น้อยลงโอ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
้
เราทำเผ็ดเท่าคนไทยที่ประเทศไทยนะ อันตรายค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามีปัญหา
<laughs> ใช่
ค่ะ
อันตรายจริงๆ
ใช่
คิดว่าความเผ็ดของประเทศญี่ปุ่นกับความเผ็ดของประเทศไทย
ใช่
ไม่เหมือนกันชนิดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่
แล้วมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นยี่สิบห้าปีที่แล้วปีแล้ว
อือฮึ
มีอะไร ปัญหาไหมครับมาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว
อืม
ตกใจอะไร
ตกใจแหละ ตกใจว่าภาษีแพงมาก
<laughs> แล้วมีอะไรอื่นไหมครับ นอกจากภาษี
อืมไม่นะเราก็หรืออยู่จนอยู่นานจนชินแล้วอะ <laughs> ไม่มีอะไรน่าตกใจตอนนี้
<laughs> อย่างเช่นห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
อืม
ทันสมัยมากญี่ปุ่นแรกๆก็ใช้ไม่เป็นนะ
อืมอืม ตัวตัวนี้ใจอันนะไหม ว
อ่า
ี
ใช่ที่แบบว่า
ใช่ใช่อยู่หรอครับ
ใช้อยู่ที่บ้านก็มี
ใช่อยู่ รอ
ก็มี
ดีไหมดีไหม
ทุกคนชอบ <laughs> ทุกคนมาจากไทยนี่มาที่บ้านจะชอบมาก
<laughs> เฮ้ยแล้วมีอะไรเป้าหมายไหมครับ
เป้าหมาย
อยากจะทำ อยากจะทำอันนี้อยากจะทำอันนี้ หรือว่า
อืมเยอะเลย
เยอะเลย
เยอะเลย
อย่างเช่น
อย่างเช่น อยากมี
อยากมีสามีอีกหนึ่งคน
<laughs> เป็นไปได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อยากมีร้านให้ให้
สากาอื
มีสาขาอื่นแล้วก็แบบไม่ต้องเป็นเป็นเป็นที่ดินของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ย แล้วมีอะไร ที่ที่เที่ยว
อยาก
ที่อยากไปแต่
อ๋อ
ยังไปไม่ได้
อยากไปไม่ได้เหรอ อยากไปเกาะแถวภาคใต้โอกินาวา
โอ้เข้าใจแล้ว
แล้วก็อามามิโอชิมะ
โอ้
นั้นอยากไปอยู่
ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไป
โอ้
เคยไปแค่คาโงชิมะ
คาโกชิมะหรอไม่เคยไป
อืม สามีเป็นคนคาโงชิมะไง
<laughs> ต้องไป
ต้องไป
ต้องไปคาโกชิมะคนไทยชอบ
ต้องไป
ประเทศญี่ปุ่นชอบมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาก
ใช่ชอบมาก
ๆแล้วคนไทยมักจะบอกว่ามีสถานที่เที่ยวที่แนะนำไหมครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีความรู้ของประเทศญี่ปุ่นไม่เคยไปฮอกไกโดไม่เคยไปคาโกชิมะ
อืม อืม
ที่ไม่เคยไปเยอะ ก็เลยอยากถามคุณซีรีว่า มุมมุมมองของคนไทยใช่ไหมครับ สถานที่เที่ยวที่นี่ แนะนำจริงๆมีไหม
ไม่เชื่อ
แนะนำจากหัวใจ
โอ้โห
แบบ มีไหมครับ คุยไปแล้วคุยไปแล้วโอ้โห โอ้ ประทับใจมากๆ
อ๋อที่ประทับใจมากๆคือไป ออนเซ็น
温泉
ที่คุซัตสึ
โอ้草津温泉
ใช่วันนี้ประทับใจมาก
ไม่ หรอ
ชอบ
ทำไมครับ
เพราะเป็นออนเซ็นที่ดีมาก
เอ
แต่ดีมากนะจริงๆเขาไปไปมาแล้วดีมากเลย
เอ
ชอบ ชอบที่สุด
คนไทยคนไทยชอบแน่ๆ
ใช่เพราะได้ได้กลิ่นกำมะถันด้วยใช่ไหม
ใช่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  อันนั้นนะครับ温泉卵
อ๋อที่
อะไรนะ ไข่ต้ม
ไข่ไข่ดำเหรอ <laughs> กินแล้วอายุยืนใช่ไหม
อันนั้นผมผมผมกินไม่เป็น
ไม่กินไม่กิน
ไม่กิน
กินครั้งเดียวเขาบอกว่าครั้งเดียวอายุยืนเจ็ดปีนะคะ กินสองจะกินสองลูกก็ไปสิบสี่ปีใช่ไหม
<laughs> ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อแนะนำร้านนี้ไหมครับ
ร้านนี้ร้านนี้อาหารอร่อยนะคะ
อืม
ของแท้ดั้งเดิม รสชาติบอกได้จัดจ้านยังไงบอกได้
อืม
อืมยินดีต้อนรับทุกท่าน ค่ะ
อย่าลืมแวะมาร้านอาหารไทย
ใช่บ้านภูไทยนาริตะ
นะครับ ทุกคน ขอบคุณมากมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ